ครับ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับ อยู่กับนี่กับรถสองคันนะ แต่คลิปนี้หมอชัยโยหรือพี่โอมก็จะร้องเพลงให้ฟัง เพลงของพงษ์สิทธิ์นะครับ เช้าวันใหม่ ตื่นนอนคล้ายๆ กัน เดินทางดังทุกวัน เพื่อออกฝ่าฟัน ปัญหาความเป็นอยู่ หวังแค่เพียง ผ่านวันให้พ้นวัน รุ่งเช้าตื่นนอน ทุกวันยังหวานชื่น ชีวิตหนึ่งพ้นวันคืนหนึ่ง ก็ดีใจ คิดปีนป่ายตามฝัน สุดทางได้แค่นี้ ได้แค่นี้ เท่านี้ก็เพียงพอ ได้ฝันไปวันวัน เอาแค่นี้ก่อนนะครับ